ตื่นยัง แค่จับมือ นี่คุณโดนดูดพลัง โดนดูดพลังแล้ว โดนดูดพลังแล้ว อันนี้เหมือน เหมือนกองเชียร์ กองเชียร์ทารอน
เจอกัน สองพันยี่สิบห้าครับผม
<laughs> วันนี้ก็แหกขี้ตาตื่นกันมาแล้วครับผม เพราะว่าเช้ามาก เจอกับใครวันนี้อาคาเฟ่เจอไพด้าคู่แรกนะครับ ออกตั้งแต่เก้าโมงนะ โอ้โห ปกติออกเขาออกเที่ยงเที่ยงนะ พลังเต็ม เหมือนนี่ออกเก้าโมง พลังน่าจะจะเหลือน้อยลงนิดนึงนะ drop ลงนิดนึง มันก็ทำแผนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยป๊อกป๊อกเนี่ยคือเป็นแบบ
กิกกี้
<laughs> อ๋อเป็นกิกกี้มาก่อนแบบว่าเป็นคนแบบว่าคอยเสิร์ฟน้ำไหม <laughs> ไม่ใช่ ก็รอก่อนเป็นอาวุธลับนะ เจอกันเพย์ออฟแน่นอน โอเค ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอที่ตึกกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่แข่งอีกแล้วกำลังจะเดินไปกินข้าวร้านประจำนะฮาจิบังเพิ่มเส้นนะ
เพิ่มหมูด้วยรอบนี้
นะ
เพิ่มอ้วน
อะไรวะ
เอาลงไปในจาน
เออ
<laughs> ตอนก่อนจะมาแบบอยู่ทีมเนี้ย กินอะไรกัน
กินเซเว่นครับผม
กินเซเว่นไม่เคยกินในนี้เลย
กินหลังแข่ง
อ๋อ กินหลังแข่ง แล้วส่วนใหญ่ชอบกินอะไรไงทำไมก็ต้องมีเมนูเออที่ชอบ
เซเว่นกินทุกอย่างอ่ะพี่
อ๋อโดยวีกอน
เห็นอะไรแบบอยากกินอะไรก็กินกินตามพี่โอมครับ
กินตัวเองเลย
อ๋อ ก็คือโอมอยากกินอะไร อ๋อเราเป็นคนกินง่าย
ใช่ ใช่
กินตัวเองอาจจะได้ลดอ้วน
<laughs> อย่าตีกัน นี่ครับ กินกันเรียบร้อย คนอื่นเขาใช้สมาธิกับการกินอยู่นะครับ เรานั่งรีบกินกัน เพราะว่าวันนี้ต้องรีบขึ้นไป test อุปกรณ์นะครับ ดูสัตว์โลกน่ารักกินข้าวกัน <laughs> เอาคนดูเขาชอบ โอ้อยากเห็นคานาชิเคี้ยวอ่ะ คู่แข่งตอนนี้เกิดคู่แข่งขึ้นในทีมแล้วว่าแบบใครจะน่ารักกว่าระหว่างปอปอคานาชินะเดี๋ยวรอดู <laughs> เข้ารูป
มองอะไรพี่
<laughs> เข้ารูปไงนี่ไง
ไม่ท
รูปขึ้นเลย รูปขึ้นเลย <laughs> ป๊อกเด้งกับหมูเด้ง ตอนนี้ก็อาหารก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีบกินก่อน ลิกไม่อยู่เพราะว่าไปกินข้าวมันไก่นะ ซดกันซดกันเพลิน โอเคครับ ถึงข้างบนแล้วอันนี้เป็น week ที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าวัดเลยว่าเราจะได้เข้าไหม เพราะว่าถ้าเข้าทีก็คือมีโอกาสลุ้น top สองด้วยถูกไหม
ำใช่
มีโอกาสลุ้นก็คือต้องชนะที่เหลือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้เขาไปตัดกัน
ถ้าแพ้คือ
ถ้าแพ้ก็เหลืองเลย
ลาลาก่อน
สำคัญมากๆทุก week นะ เพราะว่าแต้มเรา ลุ้นทุก week ว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในเส้นทางของเราหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้
เราค่อนข้างจะ
เราค่อนข้างที่จะ ทำไม
ลุ้นลุ้นลุ้นต้องลุ้น
อ้าวอันนี้ห้องเราปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพลงปลุกใจ
เพลงอูใจแคมป์ เย้ เย้ ตื่นยัง
เป็นไรเนี่ย
เพลงปลุกใจของแคมป์บุรีรัมย์ ความพร้อมวันนี้ครับเมื่อวานทำแผนมาเป็นไงบ้างครับผมก่อนเจอไฮด้า
รอเล่นเลย
นี่ รอเล่น <laughs> คุณหัวเราะอะไรเขาครับ
เยี่ยมครับ
พี่แน่นสวัสดีครับนี่วันนี้พี่แน่นมานะ รุ่นใหญ่มา
ฝากด้วยครับแม่
นะครับ
ไม่ห่วงนะคนนี้
วันนี้เบาๆนะเอนโซเอนโซก็อย่าแบบเฟี้ยวมากเกินไป
วันนี้ไม่เล่นวันนี้ไม่เล่น
วันนี้ไม่เล่นเอนโซเฮ้ย
ให้พี่เป้เล่น
เฮ้ย
ให้พี่เล่นผมรอรับ
เขาเตรียมแผนมารับมือแล้ว ตัว เอ็ม วี พี ของทีมไฮด้านะ เอ็ม เจ กับ พี เจ นี่เขาเรียกคู่กลางในตำนานวันนี้เก็บ M ไม่แบ่งใครเลยนะ
รอรอรอแต่ของจริงไม่ดังสารนะ
สวัสดีครับ ทักทายพี่จินหน่อย ไปเดี๋ยวปล่อยพวกเขาแข่งแล้วทักทายหัวหน้างูเห่าไว้พอไฮด้ามันคือมังกรงูหรือมันคืออะไรหลายหัวรู้แค่นี้พอเขาห้องแข่งไงเราก็ยังคงได้ยินเสียงพวกเขาอยู่ข้างๆ Key player นะสิบห้า เอ็ม วี พี กับนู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 ตาแดง
พักก่อนนะน้ำลายไหลอ่ะ
นูนูยาดมนะ เฮ้ยตัวเกมหนึ่งแข็งกันอะ
หมดแล้วใช้แค่เกมเดียวพอ
ตัวหนึ่งโฮจัดเขาเข้มมาก ทำงานบ้านมาดี
และจักรพันธ์บอกว่าเพื่อนตามมาหน่อยตรงนี้โฟร์แมนเจนเดอร์แมนดูเอลร่ายรำครับเลสแดนไม่กินแต่มาตัดมาตรงนี้โอ้แล้วตบผ่านไฟมาก็จริงแต่ว่าต้องมีคนเอาชีวิตออกมาได้ครับแล้วตีบ้านหรือเปล่าตรงนี้จากไอซีเข้าไปล่วงในบ้านตรงนั้นแล้วยังค้ำอยู่โอ้โหแล้วมาจากตรงกลางไอซีบอกว่าเราไปหลุดเดียว
เกมนี้ขอแค่ wave เข้าเท่านั้นเลยครับตัวไฮด้าเอาชนะไปได้ก่อนหนึ่งต่อศูนย์ไปว่ากันต่อในเกมที่สองเปิดวันมาก็มันเหลือเกินครับคู่นี้
ฟอเรนติโน่เปิดเพลงเวียดนามเลยอย่างเงี้ย รำครบเพลงเลยไม่เป็นไรเกมหน้าตัวตัวเกมนี้มันพลังด้วย เกมหน้าเกมหน้า ไม่เป็นไรตัวมันพลัง
ตรงนี้แล้วสกิเกาเรียกกลับมาโดยอากาเป้แล้วมีลิตเติ้ลบอยมาต่อและชาลูน่าสไตล์เสร็จปั๊บแต่ว่าเขามีชุบครับการเอซีไหลลงมาตรงนี้ครับสังเกตไหลวันดิกครับลงไปสามครับช็อตเดียวเท่านั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับบิกกี้ล่วงหล่นตรงนี้อากาเป้กลางกล้ามเนื้อที่ muscle สุดๆแล้วแต่มันแข็งแรงไม่พอและต้านทานไม่ไหวครับไฮด้านับเข้าดาวสาม สอง หนึ่งครับซีรีส์นี้ขึ้น
ไม่เป็นไรน้องมีพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่เป็นไร
ครบไม่เป็นไรพรุ่งนี้น้อง
เราล้างก็ไม่ได้ไม่ว่าไม่ไหวเอ้า
ต้องเอาตีนี่ตัวแรกเว้ย
ใช่เราต้องเปิดตีมี่ตีมี่ไซเคิลมันโกงไป
วันนี้ไฮด้าโชก
มันได้ฟาร์มไง
ปิดเฟซหนึ่งวันนะครับผม ปิดเฟซปิดกล้องก่อนแล้วกันวันนี้เออมันเล่นดีจัดเลย โอ้ครั้งนี้เขาเอาเราหนักเขาสวนเราเลยอะสามศูนย์กี่รอบแล้วเนี่ย
สามศูนย์มา
win streak
สามแมตช์
โอ้โห
มีเอสามหนึ่ง
ทางวันบ้านได้ดีมากครับพี่จินโหดจัด
เยอะเกินนะ
ใช่
เอาคืนเหรอเอาคืน
เจอกันพี่จินโชคดีครับ บ๊ายบาย
เจอกันฟอง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่แข่งแล้วนะครับ เมื่อวานก็โดนไฮด้าอัดนะลุ้นเข้าเพย์ออฟยากมากแล้วนะครับ คือน่าจะแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เกมมันก็มีแพ้มีชนะแล้วเขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับ เราก็พลาดไม่ได้เลย ก็โดนไปแมตช์หนึ่งนะ ได้เบคอนสะดุดทีมอื่นนะ ก็แยกตี้นะ กินข้าวมันไก่ผมเดินมาถ่ายอีกตี้หนึ่งก่อน ไฟติ้ง นี่นะ เป็นคนดูแลเหรัญยิกของห้องนะ เหรัญยิกคานาชิอิอิ
ขอตังค์กันดิ
ทำไมใจดียังอะ จ่ายเงินให้เพื่อนๆเลี้ยงข้าวเพื่อนๆด้วยโดนบังคับจ่ายเหรอ <laughs> เป็นเป็นรุ่นน้องต้องโดนบังคับจ่าย เจอกันที่แข่งยี่ วันนี้วันนี้เป็นไงบ้าง ให้กันไหม ต่อชีวิตพวกผมได้ไหมพวกผมจับมือก่อนคุณจับมือกับผมก่อน แค่จับมือ นี่คุณโดนดูดพลังโดนดูดพลังแล้ว โดนดูดพลังแล้วพี่ไต พี่ไตขอจับมือพี่หน่อยครั้งนี้ พี่ไตทำสนธิสัญญาเบลริ่งแล้วไปทำกันเต็มที่ แต่ที่มันเต็มใช่ไหมแล้วถ้าเมื่อวานฟูเซนโดนนี่ปั่นป่วนเลยปะ ปั่นป่วนเลยอ่ะ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
โดนนี่พี่ยิ้มเลยวะพี่ยิ้มเลยวะ
ก็จะแข่งแล้วนะครับ เราก็คุยเล่นกันก่อนแข่งเบาๆนะพี่ไตเบาๆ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 ใช้เสียงข่มแล้วกัน เบาๆหมูเด้งอย่ามายุ่งกับฉันนะหมูเด้งอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
ไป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 ห้องแข่งละ
เออเข้าน้ำไม่ผ่าน ไปเข้าอุ้ยมาเตะผม ไปไปเข้าน้ำก่อนเร็ว เข้าก่อนโอ้โห
มีบ่อด้วยมีบ่อเป็นของตัวเอง
จะเอาครับ
จะจบเลยฮะไม่ต้องถึงก้อนแล้ว
มีวิลล่าครับมีบูวิลล่าอากาเปโนนุขึ้นหน้ามาโค้ดวอล์กอัดเข้าไปที่คิวคิวกันนีแกนโดยไม่ต้องสนใจลิตเติ้ลบอยแมนจะเข้ามาพังแต่ว่าสวนอยู่ แล้วพยายามที่จะยืนค้ำเอสวายแต่เหมือนจะเลือดไม่พอแล้วล้มลงไปกันในขณะที่บุรีรัมย์ยังอยู่กันครบแล้วถม damage ใส่ตีบ้านจบเกมนี้ครับ สองศูนย์ Buriram united esports ขึ้นนำรีน่าไปฮะ
เป็นไงบ้าง การบงการบ้านที่คุณให้ไว้ได้ใช้แล้วเอนโซเดียวมะ
เดี๋ยวมาทำไมว่าวต้องให้ปอนเล่นเลย
ซ้อมซ้อม
ปอนเลี้ยวมา
อะไรวะน่ะ
เมนเลียวมะ
ผมก็แทงไม่โดนพี่ในซ้อมอ่ะไม่เห็น
สองศูนย์เล่นสวยจัดถึงต้นเกมมันจะโอ้ ถ้าเป็นฟอร์เรนนี่ไม่ได้นะเนี่ย ต้องไปฉี่นะ
ไม่กูบอกแล้ว
โน้
กูไม่มีผ้า
สวยสัตว์มาจ้า
ไม่เอาเกมสี่นะ ไม่เอาเกมสี่
มาทันหรือเปล่าลิกกี้ข้างๆลิตเติ้ลบอยอยู่ซ้ายยังไม่ได้เติมเอสวายเจ็บหนักมากแล้วมาดันสับใส่เอสวายยังออกได้ด้านซ้ายน้องแบงค์ตามลิตเติ้ลบอยได้เสียเกิดไปแล้วครับเอสวายลุกขึ้นมาเคียวต่อยหมัดสองแล้วพยายามจะเล่นต่อกับคาราชิด้านหลังสกายฟอร์ double kill ไปแล้วได้ดูดูไปแล้วได้สามคนเลยครับน้องแบงค์ triple kill ไปแล้วเรียบร้อยเหลือเพียงแค่คาราชิอยู่ตรงนี้ แล้วต้อง
คีนทุกอย่างครับสำหรับตัวของแบงค์ จัดเกมนี้ไปสองต่อสองครับพี่เสก
มันเล่นดีนะ เกมนี้ รู้ทั้งรู้ จบแล้ว รอนานหน่อยนะ ไม่เป็นไร
รอได้เรื่อยๆเดี๋ยวผม
รอได้เรื่อยๆอ่ะหรือจะมีพลิกเข้าไปเช็คใหม่อีกทีโอ้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมาเข้าหน้า player แล้ว เฮ้ย เมื่อวานคนนี้ทำท่าสายฟ้านะท่าปารีสทำยังไงทำไม่เป็นแล้ว ไม่เอาไม่เอา reverse ได้ไหม reverse ข้อที่สองไม่เอา ขออีกเหรอ พอแล้ว จี ดี ก็ไม่มีแล้วตอนนี้คือ week นี้ขอโทษนะครับเป็น week ที่เหนื่อยมากลุ้นเหนื่อย เออก็อย่าไปหวังอะไรเยอะมากเราเหนื่อยจริงๆห้าเกมสองวันแล้ว ไม่ไม่มาโดนไอ้นวลดิ เฮ้ย เฮ้ย มัน burst God หรอกับ burst God จริงเหรอ burst จริงเหรอ
ไม่ได้
ได้ได้ได้
ได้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 นะขอไม่อยู่
จบแล้วถ้าแพ้ไม่มีเว้ยเอาอีกแล้วถ้าแพ้ไม่มีนะไหนถ้าแพ้ไม่มี
โอ้ยยังอยู่ในเส้นทางเกตเกตยังอยู่ในเส้นทางพี่
ไม่รู้กูดูใจไว้ก่อน
เกตยังอยู่ในเส้นทาง
ยิ้มไม่หุบเลยถ่ายบ็อกเซอร์หน่อยยิ้มไม่หุบแล้ว
ยังไม่หุบเลยเหรอยังอยู่ในเส้นทาง ชาลอตน้องผมเมส้มนะเว้ย
โหดมากครับ
ชาลอตเมส้ม มันเล่นจนขึ้นเมส้ม ตัวตัวอื่นก็เลยไม่เล่นเลยเล่นไม่เป็น ยังอยู่ในเส้นทางต้องลุ้นทีมอื่นต่อแล้วอย่างเงี้ย
พลังเดียวจริง
ถือว่าถือว่าให้โอกาสกัน ถือว่าให้โอกาสกัน เหนื่อยไหมวันนี้ ไม่เหนื่อยด้วย ไม่เหนื่อย ได้มันหนอกำไรคนดู ฮะ
โคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อยนะ วันนี้เหนื่อยไหม
เกือบพอได้แล้วแต่ยัง
เกือบได้อยู่สี่เดือน
เจอกันอีกที
เจอกันปีหน้า
วีคนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ตึงมากจริงเราต้องโฟกัสหลาย ๆ อย่างนะครับ ขอบคุณมากที่เชียร์มาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจ Buriram United Esports ด้วยนะครับ ทั้งทาง TikTok YouTube Facebook นะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรครับ
วันศุกร์นะครับ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะไปเจอใครครับ
พรุ่งนี้ไปเจอ เค ที นะครับ ผมก็ต้องมานั่งดูฟูเซนกับทารอนแข่งกันนะครับ
แล้วก็มีคู่อื่นๆอีกด้วย คู่เบคงเบคอนแล้วก็ต้องติดตามนะเพราะว่า
เราต้องคอสเพลย์เป็นพี่อู๊ดกับพี่เหี่ยวนะ เอฟ ซี เหรอพิมเมนเซเอ็กโอ๊ตออนพี
อ๋อได้ครับ
อีเลส
คือคุณคอสเพลย์เลยช่วงนี้ได้นี่ คือตอนนี้นำไปก่อนหนึ่งเกมแล้วแล้วเกมนี้
เกมสอง
ว่าไง
จะได้แล้ว
แต่ดูครับ ไม่เชียร์แต่ดู
กองเชียร์เต็มแคมป์
กองเชียร์เต็มแคมป์
ไม่รู้อ่ะกูกองเชียร์กูเลือกฝั่ง
นี้กองเชียร์เต็มแคมป์อันนี้เหมือนเหมือนกองเชียร์กองเชียร์ทารอนเอาให้ อย่างน้อยวันพรุ่งนี้ถ้าเขาสามศูนย์ให้เราเราใจชื้นหน่อย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ week ที่ แปด แล้วนะครับ ก็เจอกับ เค โอ จี แมตช์สุดท้ายนะครับ เหนื่อยมากนะ เพราะว่าต้องลุ้นทีมอื่นๆ แข่งกันให้แบบชนะตามที่เราหวังไว้นะครับ ซึ่งแมตช์ตอนนี้ก็กำลังแข่งอยู่เป็นไฮด้ากับเบคอน สองสอง นะครับ
โอ้โหก็ไม่หมดไอ้เหี้ย
เสิร์ฟแล้ว
สถานการณ์ระหว่างเกมกำลังจะแพ้แล้ว อย่าส่งพลังไว้
แพ้เดียวเราแพ้เดียว
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่แข่งแล้ว เบคอนแพ้ไฮด้าไป สามสอง นี่เรายังมีหวังอยู่ไหมเพย์ออฟน่าจะไม่ได้แล้วใช่ไหมโหน่าเศร้าไป แต่ทีนี้เรายังหวังอะไรได้อยู่บ้างอะ
อย่าลืมมาซื้อเสื้อกันด้วยนะครับผม
ได้
เจอกันหน้าบูธ
แล้ว <laughs> ก็ตอนนี้เรายังหวัง top ห้าได้อยู่ใช่ไหมป๊อกได้ top ห้าก็ยังดี ถูกไหมมันก็ยังดีกว่า สะดุดกันเองนะเราก็
เราแพ้กันเยอะเอง
ไม่เป็นไรน้อง ปีหน้าก็ยังมี ปีนี้เพย์ออฟ
เกม เกมมันยังไม่ได้ปิดเนาะ
เออเกมยังไม่ได้ปิด ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์มานะ ถ้าไม่ได้เข้าเพย์ออฟก็อย่าว่ากันเยอะก็ทำกันเต็มที่แล้วนะครับ ยังมีอีกหลายทัวร์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วย นี่เดี๋ยวไว้มีโอกาส ได้ลงไปชงไปโชว์อีกนะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านข้าวนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปแข่งกับ เค โอ จี แมตช์สุดท้ายก็ อืม เหนื่อยอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ บรรยากาศก็ เราก็ต้องลุ้นกันทุกแมตช์เออก็รอไป แต่มันค่อนข้างยากมาหลังจากนี้ต้องลุ้น ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ พี่โดมปลอบใจน้องหน่อย โชว์ความเป็นแบบว่าผู้ใหญ่
ยากเลยทีนี้
<laughs>
กูต้องบอกตัวเองด้วยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวไปเล่น TikTok กัน
สร้างประวัติศาสตร์ครับทุกคนสเต็กยอมใจ งำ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 
ก็เดี๋ยวเจอกันวันงานออฟไลน์นะครับ ได้เข้าชัวร์
ไม่ได้เข้าแล้ว
เข้าไปขายเสื้อ
โอ้โห ดูการเดินไปแบบคนไม่มีแรง <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนแข่ง เค โอ จี นะครับ week สุดท้าย เป็นไงบ้างครับ โค้ชมาถึงเดินทางมาถึง week สุดท้าย week แปดแล้ว ก็คือ week นี้เราก็จะทำให้เต็มที่ใช่ไหมก็ถึงจะเป็นแมตช์สุดท้ายก็จะทำให้เต็มที่
เจอกัน สองพันยี่สิบห้าครับผม
<laughs> ได้ครับ สวยพี่
สวย
พวกผมไม่ได้ไปแล้ว <laughs> ว้าพี่ไตโหดจังอ่ะวันนี้
ไม่เจอกันแล้วนะนานาชาติอะเวียดนงเวียดนามอะ
เมแกน
เอ้ย ดูพลังวะเนี่ย
จับมือก่อนขอวันเดียว ดูนะทุกคนจับมือไว้ไม่ปล่อยแล้วดูด ธนาชิให้พลังเขาหน่อย
พลังไปหมดแล้ว พลังไหน
กอด
นี่ไงมีคนส่งพลังให้แล้วเห็นปะ
อ้ามอ้าม อ้ามกอดกอดมอนรูปหนึ่งกอดกอดกอดกันรูปหนึ่งหนึ่งกอดหน่อยกอดหน่อยกอดรูปหนึ่ง
มีคนส่งพลังแล้ว เข้าใจ
สู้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 
อุ้ยรับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมทำไมมันท้อใจอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้คุณเข้าไปทำอะไรครับ
เชียร์ครับผม
อ๋อเข้าไปเชียร์แบบขอบสนามเกาะติด
ต้องแบบมีโค้ชสอนหน่อย
อ๋อคือถ้าเราไม่ได้เข้าไป
ใช่แพ้
ใครผ่านเข้าห้องนี่คือต้องผ่านป๊อกป๊อกก่อนนะป๊อกป๊อกแซวนะใครผ่านคือแซวหมด
ตาหน้ามีฮากิมีวันเดอร์มีเอลซู
พี่ตาย ดูแล้วอ่ะ
ไปช้าเนี่ย
ใครชนะยังต้องถามอีกเหรอเนี่ย เดินออกมาขนาดนี้ นี่คุณคุณเดียวขึ้นเลยไหม
ขายเสื้อ
ขายเสื้อ นี่ครับ สู้ เจอ เค โอ จี แมตช์สุดท้าย เต็มที่นะครับน้องๆสู้ๆครับเผื่อวันพรุ่งนี้มีปาฏิหาริย์
มาลุกเข้ามาเล่นต่อแต่เอาไม่ลงแล้วกลายเป็นตัวเองล้มแทนออนสลอเสียสามคีบกำลังวิ่งมาตรงกลางด้วยครับ
จังหวะไปตายทีละตัวจังหวะนี้ของ เค โอ จี อาจจะ แสดงถึงความพ่ายแพ้ได้เลยนะครับมาดูจังหวะขึ้นบ้านของบุรีรัมย์กัน
บุรีรัมย์เงยหน้าขึ้นมาจะไม่ให้เคลียร์ครับแล้วพยายามจะเข้าไปเคลียร์เบ่งอยู่ครับบัวตัวนี้โดดขึ้นไปเพื่อจะเคลียร์แต่ทน damage ไม่ไหวแล้วมีรถหนึ่งคันแบบนี้บุรีรัมย์บอกขย้ำใส่มาตาชีก่อนแล้วตีบ้านตีบ้านตีบ้านแล้วตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งฮะ
พอเล่นไหม
เกมสาม
เล่นไหม เล่นเล่นเล่นหน่อย
ไป
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ไปครับเกมสี่เอ้ยเกมสามเกมสาม เค โอ จี กับ บุรีรัมย์เอาหน่อยลงไปโชว์ปะ เฮ้ย คุณอย่าลืมนะ แอดให้น้องผมนะ ไม่แอดให้น้องผมโดนนะนาคอส นาคงนาคอสต้องมา
ไม่เป็นไรน้อง
ลงไปแบบระเบิดหน่อย เกมหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเกมสองช้าเร็วเชียวตอนเกมสี่ป๊อกป๊อกลงไปใช่ ดูนะ
เรื่องนี้แหละแล้วป๋าดอกโดนด้วย
ฟาลูได้ตัดเลือดมาด้วยครับมา
พยายามจะเล่นแล้วสี่ต่อสี่ สี่ต่อสี่ดูดูกดแข็งหลบไปแล้วจังหวะแรกแล้วขึ้นมาเล่นต่อจังหวะสองสามนี่ต้นบอลแล้วปิดทางด้านฟาลุกลูกพ่อไปก่อนในขณะที่พยายามกลางเนเจอร์เหลี่ยมแล้วซากายฟอร์มาครับแบะแบะแต่ยังหลบออกมาได้สำหรับบุรีรัมย์ดึงไฟได้แล้วเป็นลิตเติ้ลบอยได้สกอร์นี้มาที่โดนสวนลิตเติ้ลบอยเลยบอกขอตีบ้านตีบ้านตีบ้านนะตีบ้านแล้วตีไม่แตกครับจังหวะนี้
เสียคนไปเยอะเก้าร้อยแปดสิบห้า เก้าร้อยแปดสิบห้านิกกี้เข้ามา
ครับนิกกี้บลูบูมบูมใส่แล้วพยายามตีบ้านแล้วจบเกมซีรีส์ที่สามต่อหนึ่ง Buriram United Esports เอาชนะไปได้
วันนี้เป็นไงบ้างชนะ เค โอ จี มา สามหนึ่ง ทีเนี้ยวันพรุ่งนี้เราก็อาจจะเหลือแค่ต้องลุ้นเบคอนชนะ สามศูนย์ เพื่อให้เราติด top ห้า หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นให้ไฮด้าแพ้ เค โอ จี
ก็เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่
ซีซั่น
อยากจะฝากอะไรบ้างซีซั่นนี้เพราะว่านี่เป็นสุดท้ายแล้ว
อะไรไปนิดๆหน่อยๆก็ทำ <laughs> ทำเต็มที่แล้ว ถ้าเกิดไม่ติดก็ขอโทษแฟนๆทุกคนด้วยก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
ก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง แต่ทรงมันน่าจะตกรอบนะ ก็เจอกัน
ใครใครใครมันนี่คือใคร
เราเนี่ย
ก็ขอโทษสำหรับผลงานที่ไม่ดีซีซั่นนี้ด้วยครับ ก็ไว้ถ้าเราไม่ได้เข้ารอบแล้วเดี๋ยวซีซั่นหน้าจะกลับมาให้ได้ครับ
แต่ถ้าได้เข้ารอบก็จะทำเต็มที่ต่อไปอ่ะกัปตันหน่อยพูดอะไรหน่อยแบบสำหรับซีซั่นนี้
เต็มที่แล้วครับแต่รถมันเต็มธรรมดาครับฝากบุรีรัมย์ด้วยน้อง
แล้วพี่ไปไหน
แล้วพี่ไปไหน
ไปแล้ว
ไปวันปาร์ตี้
ไปแล้ว
มาผมในวันปาร์ตี้
นอนบ้าน
ไปช่วยขายเสื้อ
เจอกันปีหน้าถ้ายังไม่ผอมยังไม่กลับมาเล่น
บูลลี่เหรอ
เยอะ
ไปนี้เมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายจะได้เนี่ยเห็นเขาเห็นมี
ยากละ ยากละกูทีนี้ ซีซั่นนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผลอาจจะไม่ได้ <laughs> เป็นเหมือนที่เราคิดไว้นะคือพี่จะบอกพวกเราเสมอว่าผลของการกระทำที่เราเคยทำมันจะส่งผลในอนาคตเพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้ถ้าเราอยากให้อนาคตมันดีเราก็ต้องเริ่มทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วก็มีอะไรให้ทำถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไปต่ออาชีพของพวกเราอ่ะมันเป็นอาชีพที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดสังเกตเลยว่าทีมที่อยู่ท้ายตารางซีซั่นที่แล้วอ่ะเออมันขึ้นมาหมดเลยเพราะเขาพัฒนาตลอดถ้าเรายังอยากที่จะทำอาชีพนี้อยู่อ่ะถ้าเราคิดเมื่อไหร่ว่าเราเก่งเมื่อนั้นแหละคือเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะมีคนมาแทนเราอย่าอย่าคิดอย่าเหลิงว่าตัวเองเก่งถ้าคิดแบบนั้นเมื่อไหร่อ่ะจะหยุดพัฒนาทันที
ไอ้ก็ขอบคุณทุกคนแหละทำเต็มที่แล้ว ถึงไม่ได้ไปก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึง
มันมันมีอะไรที่ต้องปรับกันเยอะเราอ่ะก็หน้าบ้านหลังบ้านด้วยแล้วก็ในส่วนของ
อืม
player ส่วนของ การทำหน้าที่ของโค้ชการทำหน้าที่ของ
ด้วย
player ทุกคนต้องปรับหมดแต่
ก็ทำ
คือเราอย่าทำผิดซ้ำสองอีกแค่นั้นเองส่วนตัวท็อปเองก็ก็ต้องพัฒนาก็วันที่พวกเราทำผลงานได้ดีที่สุดในประเทศไทยพี่ก็อยู่ข้างพวกเราในวันที่ผลงานไม่ดีพี่ก็อยู่ข้างพวกเราเหมือนเดิม
ก็ถึงจะไม่ได้ไปต่อก็จะพยายามนะผมว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบบทเรียนที่เราทำให้ได้แบบเราเมมขึ้น
เราก็ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปมาจนถึงคลิปสุดท้ายเลย ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมบุรีรัมย์แล้วก็ผมด้วยนะครับ ว่าแบบเอออยากให้ทำอีกชอบนะ ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่จะได้ทำอีกก็ตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่อยู่ดูจนจบแล้วก็อยู่ข้างๆกันมาเสมอ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ ทีมบุรีรัมย์ เจอกันใหม่ โอกาสหน้าบ๊ายบาย
เกมม่วง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ควานอย่างเดียว
นะจากที่เราหมดหวังแล้วนั่งโอ้หมดแรง ยังมีหวังอยู่นะครับ กับแมตช์ของ เค แอล จี Hydra สองสอง ตื่นเต้นว่ะตอนนี้คือใจผมแบบเต้นอ่ะ
ใช่
คือมันกลับมาเต้นอีกครั้งหลังจากที่มันแบบว่า
มันมีคนไอ้เช่นดึงปลั๊กอะ
ตี ตีด ตีด ตีดนี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่ ขอแค่ เค แอล จี ไม่ตายพอ
เนี่ยมันจะลงสามทางเนี่ยถ้าทางไม่ดี
อ๋อมันจะจบบ้านเลย โดนว่ะ
โดนจริงแพ้ละ
โอ้
แพ้ละ
โอ้ โห
จีจี
จีจี
แสงหายป่ะ
ปิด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 เอาวันนี้ก็เล่นกันดีมากนะโหซีรีส์นี้ ต้องไปจริงๆจบ บ๊ายบาย end credit